นี่เห็นบ้านหลังนี้ไหมครับอ่าบ้านสวยๆกลางชุมชนเลยนี่เจ้าของมายืนรออยู่เนี่ยฮะ ไปเที่ยวบ้านพี่เขากันไปดูว่าเป็นยังไงบ้างตามมานะครับอยู่ในชุมชนเลยดูที่มันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงกันตามมา โอ้นี่ชุมชนใหญ่เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของบ้านกันเลย อ่าเดี๋ยวหมุนกล้องก่อนนะรั้วเป็นธงชาติเลยครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
อ๋อผมชื่อแทนนะครับ
น้องเรียกว่าน้องแทนแล้วกันคุณแทนแล้วกันเนาะ
ครับผม
บ้านใครครับเนี่ย
บ้านผมเองนี่แหละครับ
บ้านคุณแทนเลย
ใช่ครับ
แสดงว่าเป็นคนที่รักประเทศชาติมาก
ใช่ครับ
อ่าไม่งั้นรั้วเนี่ยไม่เป็นธงชาติอย่างนี้
ใช่แล้วครับ
อ่าแล้วอยู่กันที่ไหนครับเนี่ยฮะ
อยู่ที่ตำบลแสลงพันธ์อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีครับ
แสลงพันธุ์วังม่วงสระบุรี
ใช่ครับ
ถ้าพูดแสลงพันธุ์คนก็จะงง
อ่าเป็นหมู่บ้านปึกสำโรงอะครับ
ปึกสำโรง
ใช่ครับหมู่ที่สอง
หมู่ที่สองปึกสำโรงเอ๊ะแถวนี้มันใกล้น้ำตกอะไรมั้งไหม
ครับ ใกล้น้ำตกเจ็ดสาวน้อย
อ่าพูดแค่นี้จบเลยน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนี่แต่มันอยู่มวกเหล็กใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับอยู่อำเภอหมวกเหล็กครับ
แต่เราอยู่วังม่วง
ใช่ครับ
เป็นอำเภอติดกัน
ใช่ครับ
จากกรุงเทพไกลไหมครับเนี่ย
จากกรุงเทพมาหนึ่งร้อยโลพอดีครับ
ประมาณหนึ่งร้อย
ใช่ครับ
คุณแทนนี่ มันอยู่ติดถนนลาดยางเลย
ใช่ครับติดถนนลาดยาง
นี่ เดินพาเดินชมหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
เดินไปผมอาจจะสัมภาษณ์สัมภาษณ์ไปอะไรยังไงต่างๆอ่าเป็นถนนที่ชุมชนเยอะนะเนี่ย
ได้ครับ ใช่ครับ
อ๋อนี่เหรอฮะวัดปึกสำโรง
ใช่ครับ
อ๋อปึกปอปลาสระอึกอไก่อ่าวัดปึกสำโรงโอ้โหผมเห็นเสาไฟแล้ว
ใช่ครับ
แสดงว่าแถวนี้นี่บ้านคนเยอะ
ก็เยอะพอสมควรครับ
ตรงนี้ตรงไปที่ไปอุโมงค์ต้นไม้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อุโมงค์ต้นไม้ที่เขาบอกว่าจอดรถแล้วมันขึ้นอะไรนะ
ไหลขึ้นเนินเองครับ
ไหลขึ้นหนึ่งเองเนินพิศวง
ใช่ใช่ครับเป็นเนินพิศวง
กี่กิโลกี่กิโล
สี่กิโลครับ
จากนี่ไป
ใช่ครับ
นะครับอ่า อันนู้นก็เป็นร้านคงร้านค้าแสดงว่ามาอยู่ที่นี่ไม่อดแน่
ใช่ครับ ไม่อดแน่นอนครับ
แล้วทางทางซ้ายนี่ไปทางไหนครับทางนี้เนี่ย
ทางซ้ายนี่คือไปหินซ้อนครับ
หินซ้อนโอ้โหวิวภูเขาสวยเลย
ครับ ใช่ครับมีภูเขา
อ่ามีภูเขามีอากาศที่โอเค
ใช่ครับ
รั้วเรา ที่ตรงนี้เนี่ย อันไหนที่ไม่ดีที่ที่พี่เห็นนี่พี่พูดตรงๆได้ไหม
อ่าคือ
สมมติสมมติเดินลงไปเนี่ยอันไหนไม่ดีพี่ขอติเนาะ
อ่าได้ครับ
อ่าอาจจะหญ้ารกไปหน่อยอะไรเงี้ยเนาะ
อ่าได้ครับ
อ่ารบกวนคุณแทนพาเดินชมนิดนึง
อ่ามา
พื้นที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
อะไรนะครับ
พื้นพื้นที่ที่พื้นที่เท่าไหร่
พื้นที่สองไร่สามงานกว่าๆครับ
สองไร่สามงานกว่าๆเป็นโฉนดคุดแดงด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าบ้านนี้สร้างกี่ปี
บ้านหลังนี้น่าจะประมาณยี่สิบหน่อยๆครับ
ก็ตั้งแต่เราเด็กๆอ่าตั้งแต่เราเด็กๆเลย
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
ถามตรงๆได้ไหม
ครับ
อันนี้เราอยู่นอกบ้านก่อนแล้วเราเดินเข้าไปในบ้านทำไมถึงขายอ่ะ
ครับ ก็จะไปดูแลที่บ้านแฟนครับที่พิษณุโลก เพราะว่าพ่อตาก็เริ่มอายุเยอะแล้ว
อ๋อจะย้ายถิ่น
ใช่ครับ
ไปอยู่พิษณุโลก
ใช่ครับ
อ่าก็เลยขาย
ใช่
อ่าไม่เสียดายเหรออยู่มาตั้งแต่เด็ก
ก็ เสียดายครับ แต่ก็เรามีหน้าที่เราต้องไปดูแล
อ่า ตอนนี้ปลูกบ้านยังที่นู่น
ปลูกแล้วครับ
ปลูกแล้ว
ใช่ครับ
ก็คือขายแล้วก็ย้ายถิ่นเลย
ใช่ครับ
อ่าไปรบกวนคุณแทน พาชมนิดนึง อ่าข้อเสียก็ได้ไหมข้อเสียขอพูดเลยนะ
ครับผม ครับ
มันอยู่ใกล้วัด
ครับ
จริงๆอ่ะขายเพราะเอาตรงๆเลยไม่ได้ไปอยู่กับพ่อตาผีหลอกใช่ไหม
ก็ โอ้โฮ ไม่มีแน่นอนครับ อยู่มาตรงนี้มา สามสิบ ปีแล้วอะครับ
คุณแทนอยู่มาสามสิบปี
ใช่ครับ
อ่าคือบ้านเนี้ยสร้างสิบสร้างยี่สิบปีแต่ก่อนที่จะอยู่ตรงนี้ก็อยู่แถวนี้มาก่อน
ใช่ ใช่ครับ
อ่าอันนี้คือวัดปึกสำโรง คือขออนุญาตพูดตรงๆอ่ะเพราะว่า
ครับผม
ถึงไม่พูดตรงๆเนี่ยเดี๋ยวคนเข้ามาดูเขาก็ต้องเห็นเพราะฉะนั้นไม่ได้ขายเพราะ
ใช่ครับ
กลัวผี
ใช่ครับ
เพราะถ้ากลัวผีไม่ผ่านไปตั้งสามสิบปีหรอก
อ้อ ใช่แล้วครับ
อ่ารบกวนพาไปเดินดูข้างในนิดนึงนะครับ
อา เดินดูได้เลยครับ
อ่า เห็นแล้วก็สวยเนาะติดอย่างเดียวคือติดใกล้วัด
ใช่ครับ
แต่คำว่าใกล้วัดนี่มันก็ไม่ได้น่ากลัวสำหรับคนที่มีความคุ้นเคย
ใช่ครับ
มองเห็นเมนด้วยนะ
ครับ
<laughs> มีไหมเมน
มีครับเมรุ
เห็นเลยอ่า
แต่ ก็อยู่ตรงนี้มาก็ยังไม่เคยเจออะไรนะครับ
อ่า นี่แหละฮะเมนเดี๋ยวให้คุณแทนพาดูฮะไม่ได้ต้องพยายามเน้นนะว่าคลิปนี้ขอสุภาพนิดนึงคนที่จะคอมเมนต์มาแบบเฮ้ยหนีขายเพราะหนีพีนูนูอ่าอะไรนะหนีพงหนีผีอะไรไม่มีนะครับ
อ๋อครับ
เหตุผลอื่นนะครับ
ใช่ครับ
อ่านี่คือรั้ว
เรามีหน้าที่ตรงอื่นที่เราจะต้องไปดูแล
ครับต่างคนต่างมีเหตุผลนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คนที่ชมแล้วก็ขออนุญาตว่าให้คอมเมนต์ด้วยความสุภาพให้เกียรติผู้พักอาศัยนิดนึง
ใช่ครับ
นี่เห็นเลยเห็นเมนเลยคุณคุณแทนฮะ นอกจากเมนแล้วยังมี <laughs> มีอะไรเขาเรียกเก็บกระดูกใช่ไหม
อา ใช่ครับ แต่ตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับ มีแค่วัตถุตั้งเฉยๆใช่ครับ
เป็นของเก่าตั้ง
เป็นของเก่าตั้งไว้
อ่ะเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่ให้ดูหรอกแต่เราโชว์จะจะเพราะว่า
อา ใช่ครับ
เราจะขายกับคนที่เขารับได้ใช่ไหม
ใช่
รับไม่ได้ไม่เป็นไรเอาขายคนที่เขาพร้อมแล้วก็ไม่กลัว
ใช่ครับ อา ใช่ครับ
เราคิดในแง่บวกเราคนเฒ่าคนแก่มาเนี่ยข้ามปุ๊บไปทำบุญได้เลย
ใช่ครับ เพราะว่าตรงนี้ก็มีประตูให้เข้า
อ่ะ
ท วัดทำบุญได้เลย
เนี่ยประตูข้างๆ
ใช่ครับ
คนเราหนีไม่พ้นหรอกแต่คนที่เขากลัวคุณแทนเขากลัวเพราะภาพที่เขาเห็น
อา ใช่ครับ
เขา อ่าเขากลัว กลางคืนกลางวันไม่กลัวหรอก
อา
สังเกตไหมคนบอกว่ากลัวผีกลัวเมนทำไมกลางวันไม่กลัว ทำไมต้องกลัวแต่กลางคืน
ก็นั่นน่ะสิ
เพราะเขากลัวความมืด
อ๋อ
เขากลัวความวังเวงเพราะเขาเชื่อว่าผีมันออกกลางคืน แล้วเขากลัวว่าเวลาเผาศพเนี่ยเขาเมา
<chuckles>
มาไหมเขาเมา
อ้อ ไม่มานี่แน่นอนครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ส่วนมากลมจะไม่มาทางนี้อะครับ
จะไปทางนู้น
ใช่ครับ
อ่าให้มาสำรวจด้วยตัวเองดีกว่า
ใช่ครับ
คนที่เขาซื้อแล้วก็คนที่เขากลัววัดเนี่ยเขากลัวเสียงงานศพ
ใช่ อ๋อ ปีหนึ่งก็จะมีเต็มที่ก็ไม่เกิน รายสอง รายอะครับ
ทำไมน้อยจัง
เพราะว่าบ้านเรามันก็ไม่ค่อยมีผู้เสียชีวิตอะครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น
ใช่
คนแก่เสียชีวิตไปหมดแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> เอาไปคุณแทนพาเดินชมข้างในนิดนึงครับ
อามา
วันนี้อาจจะพูดตลกกบเกลื่อนนิดนึง ไม่หรอกมันจะวางเวง
ครับ
คุณแทนอันนี้นี่บ้านอันเนี้ยนะ
ครับผม
กี่ข้างบนมีกี่ห้องนอน
ข้างบนมีสามห้องนอนครับ
สามห้องนอนแล้วกี่ห้องน้ำฮะ
สองห้องน้ำครับ
หมายถึงข้างบนนะ
ข้างบนมีหนึ่งครับหนึ่งห้องน้ำ
ข้างบนมีหนึ่งห้องน้ำ
สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
ข้างล่าง
ข้างล่างมีหนึ่งห้องน้ำแล้วก็เป็นหนึ่งห้องโถงครับ
หนึ่งห้องโถง
แล้วก็หนึ่งห้องครัว
หนึ่งห้องครัวแต่พี่ขออนุญาตไม่เข้าไปเพราะให้เกียรติผู้พักอาศัย
ใช่ โอเคครับ
ใครจะชมนี่ก็เข้ามาชม
ได้ครับ
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
สองล้านเก้าแสนครับ
สองจุดเก้า ล้าน
ครับ
อ่า สองจุดเก้า ล้านหมดนี่เลยนะ
ครับ
ในบ้านนี่ก็คือให้มาดูกันมาคุยกันก่อน
ครับ
อะไรเอาไว้เอาไว้อะไรเอาไป
อ่า โอเคครับ
อ่า แล้วเออขอเบอร์ก่อนเดี๋ยวลืม
ศ
เบอร์คุณแทูน
นย์เก้าห้า
ครับ
หนึ่งสองเจ็ด
ครับ
ศูนย์เจ็ดเก้าหกครับ
อีกอีกครั้งครับ
ศูนย์เก้าห้า
ครับ
หนึ่งสองเจ็ด
ครับ
ศูนย์เจ็ดเก้าหก
อ่าโทรหาคุณแทนได้เลย
ได้ครับ
คุยได้เลยอ่า
ครับผม
บ้านเนี่ยเห็นบอกว่าคุณแม่บอกว่ายังไม่เคยทาสีเลย
ใช่ครับ
ตั้งแต่สร้าง
ใช่
ทาครั้งเดียวตอนสร้าง
ใช่ครับ
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าเราใช้ของแต่ของดีๆอะครับ
เกรด เอ อยู่ได้นานเลย
ใช่ใช่ครับ
อ่าอันนี้เราก็มาคุยกันรอยร้าวไม่มีนะครับ
ครับผม
พาเดินดูข้างหลังนิดนึงดิฮะ
ได้ครับ
เอาไปทางที่คิดว่าเดิน
ไปทางนี้ก็ได้ครับ
อ่าลองเลยฮะ แล้วมันเสาอะไรมันเต็มไปหมดเลยเนี่ยฮะ
อันนี้เสาที่เราเคยทำถั่วดาวอินคาครับ
ดาวอินคาคือถั่วที่เขากินพวกลดความดันอะไรเงี้ยน่ะเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วจ้างคนงานมาใหม่ คนงานเขาไม่รู้เขาก็เลยตัดของเราออกหมดเลย
ด้วยความปรารถนาดี
ใช่ครับ
กลัวจะรก
ใช่
เอาออกหมดเลย
ใช่ครับ
ก็เลยเหลือแต่ร่องรอยเขาเสาไว้
ใช่
อ่าก็คือเนี่ยมีกี่เสาล่ะครับเนี่ยเต็มพื้นที่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เสามีประมาณสามร้อย
ครับ สามร้อยต้น
ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วก็มีมะม่วง
ใช่
เนี่ยผมชอบโชว์เมน <laughs> ไม่ใช่หรอกผมพยายามจะให้คนที่เขารับได้จริงๆไง
<laughs> อ่า ครับผม
เอาเอาให้เห็นเห็นเนี่ยยิ่งใกล้ยิ่งอยากให้เห็น
ครับ ครับ
อ่าผมเชื่อว่ามีคนที่เขารับได้แล้วก็ไม่ได้ถือเรื่องพวกนี้มีบ้างแต่อาจจะส่วนน้อย
ใช่ ใช่ครับ
อ่าแล้วอันนั้นโรงอะไรอะฮะ
อันนี้คือเป็นโรงอบ ถั่วดาวอินคาครับ
อบถั่ว
ใช่ครับ
เพื่อเตรียมขายอ๋อ
ใช่
คือพูดง่ายๆว่าเราเราเก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บเราก็มาอบให้มันแห้ง
ใช่ครับ
แล้วก็เตรียมจัดจำหน่าย
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็คือได้ความรู้เพิ่มโอ้มีเพื่อนบ้านเยอะเลยดิ
ใช่ครับ
อุ้ยมองมุมนี้บ้านสวยนะ ถือว่าสวยเด่นสง่าเลย
<chuckles>
แถวนี้ขโมยขโจรมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
ใช่
อ่าเพราะว่าเราอยู่กันแบบคุ้นเคย
ใช่ครับ
อยู่มาตั้งแต่เด็ก
ใช่
อ่ะโอเคคุณแทนพาเดินไปข้างหลังนิดนึงครับไปได้ไหม
ได้ครับ ไปได้ครับ
อ่ารบกวนเลยฮะ
ข้ามฝั่งไหนดีฝั่งนี้เนาะ
ได้หมดแล้วฮะอันนี้ทำไมหลังจากที่เขาเขาเขาตัดแล้วทำไมไม่ปลูกใหม่
ก็ ยัง ไม่มีเวลาที่จะทำอะครับ
เวลาไม่มีด้วย
ใช่
ก็เลยไม่ได้ปลูกไม่ได้อะไรก็เลยปล่อยแสดงว่าตัดไปไม่นานใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ เพิ่งตัดไปเมื่อสัก เดือนสองเดือนนะครับ
อ่าพอดูจากร่องรอยนะ
ใช่ครับ
ไม่น่าจะนานมาก
ครับ
ที่เห็นในพื้นที่ทั้งหมดคือของเรานะครับ
ใช่ครับ
อ่าของเราหมดเลย เนี่ยทำอะไรได้เยอะเลยนะผมว่าโอเคเลยนะสองไร่สามงานดีเกือบหมดยกเว้นคนที่มองในแง่ที่เป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้อันเดียวนะไปขอสุดเขตนิดนึงครับ
ได้ครับ
น้ำท่วมไหมฮะเนี่ย
ไม่ท่วมครับ
ถ้าใครคิดว่าน้ำท่วมนี่ให้หาข้อมูลเลยนะครับ
ใช่ครับ
หาเอาง่ายๆเลยก็พิมพ์ Google Map เนาะวัดปึกสำโรง
ใช่ ใช่ครับ
อ่าตำบลแสลงพันธ์อำเภอวังม่วงเอ่อสระบุรี
ใช่
แหล่งท่องเที่ยวแถวนี้เยอะนะฮะ
ใช่ครับ มีเขื่อนมีอะไรครบหมดอะครับแถวนี้
เขื่อนเขื่อนวังม่วงนี่สวยนะ
ครับ
เคยไปไหมฮะ
ก็เคยครับ
อ่าเคยวันนั้นผมหลงไปครั้งหนึ่ง หลงไปข้างใน
อ๋อ โอเค
อ่านั่นไปข้างหลังนู่นนะนะ
ครับ
โอ้ที่เยอะ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดคนกลัวเมนนะสมมติกลัวนะบรรยากาศกลัวว่าภาพมันจะไม่สวยเอาต้นไม้ดอกอะ
ใช่ครับ
ดอกเหลืองๆดอกไอ้ทองอุไร
ใช่นี่เพราะเราเราปลูกไว้ให้หมดแล้ว
อ๋อแล้วปลูกแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อแต่ยังไม่ออกดอก
ใช่
อ๋อเนี่ยเห็นหลายคนเขาแก้เคล็ดคือเขาเอาทองอุไรเอาเหลืองๆเนี่ยมาปลูกให้มันสวยเลยนะฮะ
ใช่ครับ
มันก็ลดความน่ากลัวได้อีก
คือรอบรั้วเราปลูกไว้ให้แล้ว
มันจะออกในช่วงฤดูของเขา
ใช่ครับ
พระที่นี่จำพรรษาเยอะไหมถามนอกรอบนอกเรื่อง
มีพระอยู่สี่ห้าองค์อะครับ
อ่าแสดงว่าสี่ห้าองค์นี้ก็ถือว่ามีพระไม่ใช่วัดร้าง
ใช่ครับ
อ่ะโอเคเรามารู้แล้วข้างหลังเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับผม
อ่ะเราคงสุดเขตป่านะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เพราะว่าป่านั้นเป็นของอีกฝั่งหนึ่ง
อ่ะ อีกฝั่งหนึ่ง
เป็นของที่ของชาวบ้าน
อ่าเนี่ยก็ให้ดูจะๆเลยไปคุณแทนเรารบกวนข้างในสักนิดนึงนะครับจะได้เห็นนี่ในมุมนี้จะเห็นความสวยงามของบ้าน
ได้ครับ
โฉนดเราเป็นสามเหลี่ยมนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดแต่เราพูดตรงๆสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็บางคนเขาก็โอเคบางคนเขาก็ไม่โอเคบางคนเขาก็บอกว่ามันจะทิ่มแทงสามเหลี่ยมบางคนเขาบอกดีนะเป็นธงชัยธงชัยคือสามสามเหลี่ยม
ใช่ครับ ใช่
อยู่ที่คนมองนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมีดีมีเสียอยู่ที่เขาจะมาพูดกันหรือเปล่านะฮะ
ใช่ครับ
ดินดินดีไหมเนี่ย
ดินดีมากครับ
มันเป็นดินร่วนผสมเหนียวใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือหน้าหน้าฝนเนี่ยเอาไม่อยู่หญ้า ขึ้นรก
ใช่ครับ ถ้าเกิดมีเวลาทำดีๆก็อยู่นะครับ
เอาไล่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ไล่คือไล่ตัดไล่เติมได้หมดเลย
ใช่ครับ
ถ้าเรามองมองมุมนี้มันก็ไม่มีอะไร
ใช่
อ่าไปคุณแทนเดี๋ยวเดินไปตรงนั้นนิดนึงอ่า ก่อนจะขายนี่ผมก็ว่าน่าจะเสียดายเนาะ
ใช่ครับ
พิษณุโลกเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ่า ไปดูแลพ่อตา
ใช่ แล้วก็ดูแล ธุรกิจของบ้านแฟนด้วย
ไปดูแลที่นู่น
ใช่ครับ
อ่า นี่คือเหตุและผลผมพยายามจะย้ำไง
ครับ
ย้ำเพราะว่า เอ่ออะไรที่มันมันมันละเอียดอ่อนพยายามจะย้ำว่าเออมันมันเขาด้วยเขาย้ายเขาขายด้วยเหตุผลนี้นะ
ครับ
อ่าเพราะว่ายิ่งใกล้วัดเนี่ยผมจะเจอบ่อยไงพี่จะเจอบ่อยว่า
อ๋อ
อ๋อขายหนีวัดขายเนี่ยพยายามจะพูดซ้ำซ้ำซากซ้ำแซะเนี่ยเลยเขาจะได้สบายใจ
<chuckles> ได้ครับ
อ่า ทุกบ้านนี่มีคนอยู่หมดใช่ไหม
มีอยู่ทุกหลังครับ
กลางวันไปทำงาน
ใช่ครับ
นะปิดหน้าตรงหน้าต่าง แอร์นี่ซื้อไปนี่ให้ไหม
ให้ครับ
ให้หมด
ครับ
อ่าเพราะบางคนเขาไม่ได้ให้ก็ต้องถามไว้ก่อน
อ๋อครับผม
พอเวลาเราเข้าเราเข้าประตูนี้
ใช่ครับ
เราจะติดติดถนนลาดยางตรงข้างหน้าอยู่หน่อยเดียวแต่เวลาเข้าให้เราเข้าด้านข้าง
ใช่ครับ ใช่
ทิศตะวันออกอยู่ไหนครับเนี่ย
ทิศตะวันออกอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งประตูเลยครับ
ฝั่งประตูตรงนี้
ใช่ครับ
อ่าแสดงว่าเช้าเปิดหน้าต่างขึ้นมานี่แดดก็จะมาทางนู้น
ใช่
เย็นก็จะมาทางทางทางถนน
ใช่ครับ
อ่าตลาดนี่กี่กิโลครับตลาดใหญ่ๆ
ตลาด สิบ กิโลครับ
สิบกิโล
ใช่ครับ
สิบกิโลก็ขับรถแป๊บเดียว
ใช่ครับ
แล้วโรงพยาบาลล่ะ
โรงพยาบาลก็ สิบ กิโลครับ
ไปที่ไหนวังม่วง
ใช่ครับ
โรงพยาบาลวังม่วงเลย
ใช่ แล้วก็มีโรงบาล
อ่า
มีอนามัย
อ่า
หนึ่ง กิโล
ก็ไม่ไกลมาก
ใช่ครับ
โอเคแสดงว่าคนมาอยู่นี่สบายใจได้นะน้ำไม่ท่วมโรงพยาบาลเจ็บป่วยคนเฒ่าคนแก่นี่เดินทางไปได้
ใช่ครับ สะดวกสบายครับ
สถานีตำรวจก็หนึ่งกิโล
สถานีตำรวจ
เอ้ยขอโทษสิบกิโล
สิบ กิโลครับ
อ่าอยู่ที่ตัวตลาด
ใช่ครับ แล้วก็มีป้อมตำรวจอยู่
ป้อมแสลงพันธุ์
ใช่ครับ สี่ กิโล
อ่านี่คือเหตุและผลแล้วกันก็เนาะ
ใช่ครับ
ก็ขออวยพรให้คุณแทนได้ขายได้ไวๆนะครับ
อ๋อ
อ่าขายได้โดยเร็วแล้วก็ได้ย้ายไปอยู่ตรงนั้นไปทำหน้าที่ของเรานะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือคนที่ชอบก็ก็ลองดูคนไม่ชอบต้องรบกวนว่าอย่าคอมเมนต์ในเชิงลบๆนะฮะต้องทุกคนมีเหตุผลเฉพาะตนนะครับไม่ชอบเราก็ <laughs> ขออนุญาตข้ามผ่านต้องขอพูดอย่างนี้นิดนึงเพราะว่ามันจะละเอียดอ่อนมากอ่ะขอให้คุณแทนโชคดีนะครับขายได้โดยไวนะครับ
ครับ ครับ
ขอเบอร์อีกเที่ยวหนึ่ง
ศูนย์เก้าห้า
ครับ
หนึ่งสองเจ็ด
ครับ
ศูนย์เจ็ดเก้าหก
โทรหาได้เลยกับ
โทรหาได้เลยครับ
สองล้านเก้า
ครับ
พื้นที่สองไร่สามงานกว่า
ใช่ครับ
บ้านสองชั้น
ครับ
อ่าตำบลแสลงพันธ์อำเภอวังม่วงสระบุรี
ใช่ครับ
อ่าโชคดีนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ